กระแต-ศุภอักษรโพสต์ซึ้งถึงสามีฉลองครบรอบรัก สิบ ปี พร้อมคำสัญญาน่ารักน่ารัก ถึงแม้จะมีน้องเจ้าขาและน้องเจ้าคุณมาเป็นโซ่ทองคล้องใจแล้ว แต่ดีกรีเรื่องความหวานที่นักแสดงสาวกระแต-ศุภอักษรเรืองสมบูรณ์กับสามีหนุ่มหลุยส์อาทิตย์เรืองสมบูรณ์ก็ไม่เคยลดน้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียว ในทางตรงกันข้ามทั้งคู่ยังคงหมั่นเติมความรักที่มีให้แก่กันเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดกระแต-ศุภอักษรก็ได้โพสต์รูปภาพคู่กับหลุยส์อาทิตย์พร้อมรอยจูบแสนอบอุ่นในวันครบรอบความรัก สิบ ปี โดยเขียนแคปชั่นไว้ว่า Happy ten Anniversary นะคะ เอาเป็นว่าสัญญาจะเป็นแม่ของลูกที่ดี และเป็นเมียที่ดีแบบนี้ไปจนแก่นะ งานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่ อีกทั้งยังบอกด้วยว่ากระแตหลุยหวานไม่มีตกแบบนี้ลูกคนที่สามต้องมาแล้วจ้า ขอขอบคุณภาพ I am กระแตหลุยอาทิตย์ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ